สวัสดีครับ วันนี้อาร์มนะครับ มีเจ้า Vios นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น Vios ไฟหน้าหยักปี ศูนย์หก รุ่น S นะครับ เรือนไมล์ดิจิตอล รถบ้านนะครับ มือเดียวจากป้ายแดง ไมล์เพียงแสนกว่ากิโลนะครับ อาร์มพาไปชมรถเลยครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องนะครับ ผ่านหน้ารถนะครับ รถคันนี้ได้เดิมนะครับ หน้าเดิมไม่มีชนหนักอุบัติเหตุใดๆนะครับ มองดูนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบจากโรงงานนะครับ ตัวบอดี้ตัวถังเดิมนะครับ เพจอยู่ครบ ทางด้านซ้ายและด้านขวาครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ รถได้เดิมบางครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ เครื่องแห้งๆครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับ รอบเดินเบา รถพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ช่วงล่างดีครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในเลยครับภายในจะเป็นเบาะผ้าสีเทานะครับ เป็นรุ่น S เดิมจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเรือนไมล์ดิจิตอลอ่า เรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลนะครับ ไมล์เพียงแสนสองไม่ถึงแสนสามครับ ภายในสวยๆเลย เบาะไม่มีขาดครับครับ เดี๋ยวอาพาชมตัวถังนะครับ ว่าบอดี้สวยงามแค่ไหนนะครับ นี่ครับ บอดี้ได้เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบจากโรงงาน ดูด้านหลังกันครับนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ ตัวถังเดิม ไม่มีชนหนักอุบัติเหตุด้านข้างนะครับ ต่อเลยครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับ หลังซ้าย ไปดูนั้นด้านหน้าซ้ายครับ ทั้งสี่บานเลย นี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับสวยๆครับผม ครับเดี๋ยวอาร์มพามาชมด้านท้ายรถนะครับ รถคันนี้ก็ได้เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวถังยังเดิมๆเลยนะครับ ตัวดีสวยๆครับ รถไม่มีโดนหนักนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆครับ อันนี้ได้หน้าหลังเดิมๆครับ ตัวถังสวยๆครับ อยู่ด้านล่างครับ รถไม่มีการเจาะนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ รถคันนี้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สครับ ครับอาร์มขอฝากติดตามคันต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคันไหนอาร์มจะมารีวิวให้อีกนะครับ สวัสดีครับ